ว้ายสะดอก สิมาหาพี่เมียงอยู่นำหมู่นี้ ก็บอก ไปหาเฮ็ดกับข้าวมันแล้วเด้อเจ้าสิถือเขาปิดหูเด้อสะดอก <laughs> เพิ่นเห็นเพิ่นเพิ่นก็สิเบิ่งเพิ่นก็สิเบิ่งกล้องกันแหมยาย เพิ่นก็สิเบิ่งกล้องเพิ่นเพิ่นเห็นรถเพิ่นเห็นรถแล่นจั่งซี้ล่ะเพิ่นก็สิว่ามันข้อยขับรถนั่นแหมยาย <laughs> ขับรถขับรถดีๆนะคะว่าซั่นว่า <laughs> พิมพ์มาคน <laughs> เห็นแต่หัวขวัญกิ้งลิงกิ้งลิงกิ้งลิงมานะ <laughs> เพิ่นมาแล่นดิ้ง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 อยู่บ่ข้อยเลยบอกว่ายายเอ้ยยายไพเลิกงานแล้วเด้อ <laughs> กลับฟ้าวไปเฮ็ดกับข้าวเดี๋ยวนี้ซั้นดอก <laughs> เดี๋ยวเขาเลิกงานมาฮอดบ้านแล้วบ่มีกับข้าวกินเขาสิสูนให้เจ้าเดะซั้นดอก <laughs> พากันเว้ากันหัวขวนกัน <laughs> ใกล้สิฮอดบ้านอีกแล้วน้องออย ใกล้สิฮอดบ้านแล้ว แสดงว่าทางเส้นนี้ ถ้าพี่ย่างดีๆชั่วโมงหนึ่งก็ฮอดกับกะ ก็พอดีเดะนี่ เพราะบางเที่ยพี่ก็หยุดอ่านอ่านคอมเมนต์นำเนาะตา ตาบ่ค่อยดีนำจ้ะ อุ้ยดึกแล้วก็ยังงามเนาะวิว ถึงจะดึกแล้วก็ยังสวย พี่ฉันฮะ พี่วันโดนแน่ๆ <laughs> งานนี้ซั่นนะ <laughs> โดนแน่โดนแน่ อู้ย ได้อยู่เด้อได้อยู่เด้อเห็นว่าย่างซื่อๆก็ได้ยาย ได้อยู่ได้อยู่ได้กำลังออกกำลัง ไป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  ไปพักผ่อน ข้อยก็สิลงแล้วล่ะ มันได้ชั่วโมงละ ได้ชั่วโมงละจะลงละจะลงละจะลง โอเคนะคะขอบคุณ ขอบคุณน้องออยขอบคุณน้องเมย์ขอบคุณคุณยายไพขอบคุณป้าแมว ขอบคุณพี่วรช่องขอบคุณน้องสาวบัวสุดสวยเซ็กซี่ของเราเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณอ่าพี่นาง แล้วก็ขอบคุณพี่สนธยาเนาะค่ะเนาะ มีใครอีกนะเฮ้น้องออย โอ้ขอบคุณไอแดงเฮาเนาะขอบคุณไอแดงสุวิไลของเฮา ขอบคุณป้าวันด้วยขอบคุณน้องออน มีใครอีก เอ้า จำบ่ได้ดอก สมองเบลอ สมองเบลอ เมื่อเธอบอกว่าเลิกกัน แน่ ยังสิมาตบท้ายร้องเพลงอีกอยู่ แม่นบ่แม่นบ่ สวยไหมสวยไหมสวยไหมภาพกลางคืนยิ่งสวยนี่โอ้ หน้าหนาวมากสิพายางลุยหิมะ ออกกำลังกายดี ย่างลุยหิมะเนาะ ไปไปไปจ้าไป ยกมือขึ้นบายบายจ้ายกมือขึ้นบายบาย กำลังสิฮอดบ้านแล้วอีกห้านาทีฮอดบ้าน ฮะ สมองเบลอเมื่อเธอบอก เมื่อเธอไม่ ไม่อะไร ไม่เติมกำลัง ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้เด็กน้อยก็ได้ กำลังใช่บ่พี่สุว่าซั่นว่าใช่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  <laughs> มันต้องได้กำลังตั่วมันต้องเติมมาเติมกำลังตั่ว <chuckles> เด็กน้อยก็ได้เนาะ <chuckles> เห็นเนาะ เห็นเนาะอันนี้อยู่นั่นฮัลโหลฮัลโหลเปิดหน้าต่างมาฮัลโหลนำเราพู้นแหมน้องอ้อย มันต้องมีมันต้องมีเติมพลังตั่วน้องอ้อย บ่ซั้นสมองมันเบลอ ไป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 อย่ามาชวนคุย สิพาลงละ มาความไปนี่ก็สิฮอดบ้านพี่แล้วบัดทีนี้โอเคเด้อยกมือบ๊ายบายกันเลยยกมือบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณทั้งหกล้านดวงใจนะคะแล้วก็สิบสอง love ในขณะนี้ เด็กน้อยมักตัวพี่สุเวลา เห็นเล่าเดินว่าซั่นแม่นบ่เออบ๊ายบายบ๊ายบายเด้อจ้าบ๊ายบาย ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะบ๊ายบายยายบ๊ายบายกินข้าวกินน้ำยายมีคนไปเฮ็ดกับข้าวให้แล้วแล้วเลยบ่บอกข่อยดอกว่าเฮ็ดอิหยังกิน ว่ามันทอดไข่หรือบ่แนว